รางวัล มีเยอะ
พี่ขอโปรแกรมนี้
ดีก็เอาเงินมาคืนที4 ล้านวันที่30กันยายน
<laughs>
คืนมาให้ผมก่อนดิผมจะแจกรางวัลให้พวกนี้ให้หมดเลย ฟรีอีก รับไปได้ไหมเราจะได้วัดคนเวลาเราให้รางวัลเขาเราแต่งตั้งเขา อันดีอ่ะ เขามีคุณค่าเขาประสบความสำเร็จ เราให้ reward เขาไปเลย เขาก็มั่นใจ ใช่ไหมคนมันก็มีพลังใจพอมีพลังใจงานมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพผมทดลองกับชำนาญการพิเศษ200กว่าคน เห็นไหม ที่เราบอกว่าเฮ้ยคุณพิเศษกว่าชำนาญการธรรมดานะคนอื่นก็เป็นแค่พนักงาน C7 คุณเป็น C8 คุณลงไปเพิ่มผลงาน 15% ที่ผมดูรายงานที่กลับมามันเพิ่มได้เกือบหมด ทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เห็นไหม คือผมว่าความสามารถของคนเนี่ยมันออกมาโดยข้างในเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จบอกว่ามันระเบิดจากภายในมาถ้าเขาตั้งใจเขามีความมุ่งมั่นเขาทำได้เขามีเครือข่ายเขามีพื้นที่เขาไม่ได้หายใจไปวันๆ เขาทำได้นะผมเชื่อว่าทำได้ คุณลองให้เขาดูสิแล้วคุณให้รางวัลเขาให้ชัดเจนสิดูแล้วเขาจะทำได้ไหม ใช่ไหมทุกคนจะมุ่งมั่นทำงานแข่งกันเพื่ออะไรเพื่อประชาชน แต่อย่าผักชีนะ ผักชีผมรู้นะผมจะไปดูมีถุงดำอยู่ข้างล่างหรือเปล่า <laughs> ถ้าคุณกบมาอย่างดีผมจะเขี่ยดูข้างล่าง <laughs> ว่ามีถุงดำหรือเปล่า อันนี้ผักชีแน่นอน นะครับ ก็ต้องฝาก ไป นะฮะว่าท่านลองทำดูรางวัลต่างๆเรายินดีที่จะให้นะเพราะเราคิดว่าเหล่านี้มันเป็นความภาคภูมิใจโทพนักงาน อำเภอหนึ่งมี13อำเภอจังหวัดหนึ่งเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับรางวัลเนี่ยมันยืดอกยืดใจแล้วก็ที่เราไป Public Hearing เรื่องของนพกนะฮะเดี๋ยวเขากำลังทอรี่อยู่ใช่ไหมจบไปยัง ได้ไหมเอาไม่เอา อ้าวได้เดี๋ยวเราจะอันนั้นอีกทันหนึ่งเพราะว่าถ้า 92% เป็นด้วยเนี่ยผมเอาโคมเลยนะผมตั้งเป้าไว้ 60% เห็นด้วยเท่านั้นเองถ้า 92% เห็นด้วยนี่เราเดินได้นะฮะเราจะทำ Career Path ออกมาใหม่เลย นะฮะจะประกาศ Career Path เดินอย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนปกทั้งหลาย ที่เราค้างกันอยู่ตั้งแต่ 39 ถึง 42 ท่านเตรียมตัวขึ้นจังหวัด แน่นอนไปเป็นผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่ม นะครับกลุ่มละ3คน3คนท่านจะได้แสดงฝีมือเต็มที่แล้วต่อไป นะฮะเมื่อท่านทำงานครบ1ปี ศักดิ์และสิทธิ์ท่านจะเท่ากับพนักงานอำเภอ7ทันทีเลย นะฮะสามารถที่จะสอบ8ได้ นะฮะสามารถจะโยกย้ายเปลี่ยนกับ7ได้ แต่การบรรจุพนักงาน7ตำแหน่งว่างเราจะชดเชยตามนปก.ตามเดิมไป นะฮะแต่เราให้สิทธิ์ท่านอื่นๆเพื่ออะไรเพื่อเราจะเปิดโอกาสให้รุ่นน้องเนี่ยที่เป็นพนักงานเนี่ย 3,000 เกือบ 4,000 คนเนี่ย ที่ทำงานมาครบ4 ปีแล้วมีสิทธิ์สอบชำนาญการพิเศษเนี่ยได้เข้ามาเรียนนปก.บ้างอย่างน้อยเขายังไม่ถึงคิวที่เราต้องใช้ถึงรุ่น 42 หมดเนี่ยเขาก็ได้เป็นนปก.เหมือนกับผมจบโรงเรียนในอำเภอผมจบโรงเรียนเสเนี่ยผมโก้นะ ผมมีเหรียญนะ ผมไม่ผ่านวิทยายุทธเหมือนกับพี่ๆที่มึงเรียนอยู่นะกูก็เรียนนะ กูก็ทำงานเก่งนะมึงจะต้องทำงานแข่งกัน เห็นไหมมันก็เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้คนเนี่ยมีกำลังใจไม่ใช่ปล่อยเขาดักดาน10 ปี 20 ปีโรงเรียนก็ไม่ได้เข้าอบรมก็ไม่ได้อบรมก้าวไปถึงไหนก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็หลอกเขามาสอบไปปีๆไม่เห็นมีอะไร สอบมาก็ไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะไอ้คะแนนคุณสมบัติคุณมันก็ไม่ได้แล้วพอไปเจอผู้ตรวจสอบผู้ตรวจบอกเป็นพนักงานอำเภอยัง อ้าวคะแนนมึงหายไปอีกแล้ว มันหาย2เด้งมันก็จะไปเหลืออะไรเพราะเอามารวมแล้วเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้เพราะ1คะแนนเนี่ยมันห่างกัน 10-20 ที่
29 คะแนน
นี่คือเหตุผลผมก็เลยจะแก้ปัญหาเพื่อให้คนเราเนี่ยทันสมัยทำงานได้ Rising Star ก็จะเกิด แล้วโอกาสอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยคาดการณ์กรมพัฒน์รุ่นเก่ามันจะเกษียณเกือบหมด จากการที่เราดูจากเนี่ยคนใหม่ๆจะได้เข้ามาตั้งทำงานได้สืบต่อได้รับไม้ได้ ไม่งั้นไม่มี คนเก่งๆทำงาน6 ปีฮะ มันยังเหลืออีก 1,000 กว่าคนเลยว่ากูจะเป็นพนักงานอำเภอ กูไปก่อนดีกว่า ไม่อยู่ฮะ ไม่อยู่เด็ดขาดแต่ถ้าอย่างเงี้ยเขามีโอกาส ถูกไหมฮะพอสักรุ่น42เนี่ยหมดปั๊บเนี่ยใครเก่งมาเลย ต่อไปคนที่เป็นพนักงานอำเภอต้องจบนปก.แต่คนที่จบนปก.ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานอำเภอ ถูกไหมฮะคนเก่งแต่คุณได้เหรียญนะคุณได้สิทธิ์คุณได้ความรู้ไปไม่เป็นไร นะแต่คุณจะต้องมาแข่งกันอีกทีเพื่อจะขึ้นเป็นพนักงานอำเภอ อย่างเงี้ยเป็นการให้กำลังใจคนต่อไปเราก็จะมีปีละ2 รุ่น2 รุ่น2 รุ่นเข้าไปทุกปี ไม่ได้เสียหายสร้างคนไปเสียหายอะไรไม่งั้นมหาลัยเขาจะเปิดทำไมสอนคนทำไม พัฒนาการทรัพยากรมนุษย์เพื่อให้ทรัพยากรมนุษย์ไปพัฒนาชาวบ้าน คุณไม่พัฒนาเขาเขาก็ไปทำแบบเดินชนฝาอยู่นะกับชาวบ้าน แต่ถ้าคุณมาให้องค์ความรู้ให้ความท้าทายให้เป้าหมายให้วิธีคิดใหม่ๆเขาก็จะไปปรับปรุงทำให้งานก้าวหน้าขึ้นงานของเราก็จะขยายกว้างขึ้นมีพลังขึ้น นะครับเราลองกับ ชำนาญการพิเศษไปดีขึ้น นะฮะรุ่นหลังนี่ก็ดีขึ้นทำงานนั่นขึ้นลองให้ผู้ตรวจไปทำดีขึ้นไหมผู้ตรวจ ดีจริงๆนะ คุณลองดูสิมันมีพลังจริงๆนะ แต่คุณต้องให้กำลังใจเขาให้ความมุ่งมั่นเขามันทำงานตัวเป็นเกลียวเป็นน็อตเลย อันนี้เป็นความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้น IPA ที่จบมา จบกันดีๆ เดี๋ยวถ้า มันมีตำแหน่งว่างเจรจาเรื่องกองทุนสตรีเล็กอีกเราก็จะเรียกอีกตุลานี้15ตุลานี้เรียกอีกไหมพนักงาน อีก75เอาสัก100เลยไม่ได้หรอ <laughs> ก็อบรมไว้ก่อนไม่ได้หรออีก25พอมึงออกกูก็เสียบเลยอย่างเงี้ยแต่อบไว้ก่อน ฮะได้ไหมเอาลองดูสิเป็นผมอบ100เลยอ่ะแต่
นี่แสดงว่าของเพิ่น ของเพิ่นเคยเท่าไหร่
75 บรรจุไอ้ที่เหลือมึงว่างกูเสียบ
ของ
มึงลาออกกูเสียบ
700 700
ไม่เสียหาย
ตอนรุ่น700
ไม่เสียหาย ฮะ
น้อง160
ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ทำได้
เขาสละสิทธิ์
ก็ลองดูดิ ที่คุณอบรมชาวบ้านไม่ได้เป็นข้าราชการแค่อบรมได้ จริงไหมล่ะ
กูก็ว่า
มันมีกฎหมายอะไรห้ามไหม
พนักงานจังหวัดนะ เพราะมาหันแบบมาหันซ้ายมาหายใจสักอย่าง
75 อีก 25ก็เป็นประชาชนมาอบรม
มันที่เป็นพนักงานจังหวัดมาดู
ก็บอกให้เข้าใจไง25นี่ผมเป็นประชาชนมาให้อบรมคุณไม่ได้สิทธิ์อันนี้นะแต่คุณจะได้นี้เวลามันว่างปั๊บคุณเสียบเลยก็ไม่ต้องมาอบอีก
อ๋อคุณนั่งพอกล้องสุด
เอาคุณต้องเปลี่ยนความคิดมั้งนี่คุณไม่เปลี่ยนคุณก็เดินชนข้างฝาอยู่นั่นแหละ เอาคุณลองดูสิไม่แน่มันอาจจะทำได้ก็ได้ จริงไหมแต่คุณทำความเข้าใจกับ25คนนั้นก็แล้วกัน เพราะว่า75นี้ได้สิทธิ์ถามไป25คุณจะเอาไหม ผมต้องเอานะ <laughs> เอามันผิดตรงไหนอ่ะไม่ได้ผิดนะ ไอ้75ไปทำ6วันโอ้ยกูจะตายลาออกกูเสียบเลย กูไม่รอมึงมาอบรมอีกแล้ว จริงไหมแล้วก็อยากให้ไปเรียก พวกธุรการพวก อะไรการเงินที่มันสอบได้เข้ามาอบด้วยนะเขาจะได้มีรุ่นเล่นกับเขาด้วย เรียกกลับมา ที่คุณให้เขาไปทำเลยมันทำเองเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ลำวงไปเรื่อย นะฮะเอามาอบนะ พวกนั้นมีประมาณสักกี่20คนได้ไหม บวกอีก75เข้ามา มางบเพิ่มเติมตรงนี้ไป ดีไหม ลองทำดูลองทำดูผมว่าเราเปลี่ยนวิธีคิดเราก็สามารถทำงานใหญ่ได้ ไม่งั้นเราทำงานใหญ่ไม่ได้ นะลองไปคิดวิธีดูทำงานก็ได้อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ นะครับก็ฝากให้พวกเราไป รางวัลก็เหมือนเดิมนะครับที่รางวัลที่ให้ไปเนี่ยก็ให้ไปทำงานนะครับไม่ได้ไปแบ่งกันใช้ส่วนตัว
แบ่งยัง โอ้ทองคำ
นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับในปี CD Day หรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านมาเดินดูอย่างมากเลยดูเกือบ3ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วท่านก็ขอบคุณแล้วท่านก็รู้เรื่องของเราดีเพราะสมัยท่านบอกว่าท่านเป็นทหารเนี่ยท่านเคยไปเก็บจปฐ เคยไปทำแผนชุมชนเคยไปแก้ปัญหาความยากจน ร่วมกับพวกกรมพัฒนาชุมชนได้อย่างดี นะครับท่านก็ฝากไว้นะครับ
แล้วมาส่งรถเมล์
ยอดโอท็อปแสนล้านนะครับก็ขอให้ท่านตั้ง 10% ไว้ก่อนนะครับถ้าทำได้ไม่ได้ถ้าท่านทำผ่านที่
ทำได้เลย
3.78 ก็ถือว่าโอเคละเมื่อวานผมไปสงขลาต้องขอบคุณนะเขาตั้ง 1,400 กว่าเนี่ยเขาทำได้ทั้ง 1,700 นะเขาเกินไปเยอะเลย
เออเล่น ยอดทำ ก็ได้
นะฮะผมก็เลยบอกว่าปีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะตั้งแค่
แต่
1,500 บอกเฮ้ยไม่ใช่
ที่แล้วนะถึงกันยาแหละ
ต้องเอาฐานเนี่ย 1,700 ตั้งไว้แล้วบวกอีก
เกิน
10นะฮะแล้วเพราะว่าเราต้องบวกจาก 9,600 ไปแล้วถ้าคุณทำไม่ถึง 10 ได้ 4% คุณก็ครบ ถูกไหมถ้าคุณไปตั้ง 1,500 มันก็จะไม่ถึงแสนล้าน คือบางทีคิดผิดไปเอายอดที่เราตั้งอยู่นะฮะที่เราทำได้ปีที่แล้วล่าสุดได้ 96,000 เนี่ยแล้วก็บวกอีก
วันที่ 14 เขาต้องประชุมกัน
10 ไว้
14อ่ะต้องขึ้นประชุมกัน
ครับซึ่งปีนี้เราก็จะมีแผนโปรโมทงานไปเยอะๆเหมือนกัน
เดี๋ยวไปพูดไปก่อนได้
กลุ่มออมทรัพย์ก็มี 5,000 กลุ่มนะครับที่เราจะต้อง
โอ้ ช่างปากวันนี้นะ
พัฒนาเป็นศูนย์สาธิตการตลาดเป็นแหล่งเงินทุนนะฮะ ส่วนรายละเอียดต่อไปสมมติมันจะมีการเคลื่อนไหวเรื่องอะไรต่างๆก็ให้ท่านไปตั้งกลุ่มไลน์แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เฉพาะในกลุ่มเลยนะครับกลุ่มพัฒนาการอำเภอในแต่ละจังหวัดมีไลน์ไหม มีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทำยังไงอธิบดีจะเข้าไปได้
โอ้
เข้ามา
เข้าก็พอจอก็พอละ
ได้ปันเคยต่อได้
กูก็เดี๋ยวกูก็จะตั้งเลขากูเนี่ยเป็นคนเข้า
เข้าก็พอจอก็พอแล้ว
มาเข้าเปิดไป
ไม่ใช่ผมเวลาผมสั่งงานผมจะได้สั่งเข้าไปไง ใช่ไหมสั่งไปทุกทีผมสั่งไปใน
สั่งไปพนักงานอำเภอให้กับจังหวัดหัวหน้า
กลุ่มพชจังหวัดเขาก็จะไปสั่งต่อใช่ไหมลงเอาแล้วก็เอาผมแค่พชจังหวัดแล้วกันจะไปเอาอำเภอเลย มันยาวไปเดี๋ยวกูไม่ได้นอน แค่นี้ก็แค่ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
มันจะต้อง
นะครับเดี๋ยวพชจังหวัดก็จะไปสั่งไลน์เข้าไป
ต้องสุด
ลงอำเภออีกทีหนึ่งแต่ผมเน้นการทำงานที่รวดเร็วแต่ผมอยากให้กลุ่มเนี่ยสำคัญต้องประสานกับทางสำนักกองนี้ให้ได้เพราะมันมีงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วสถาบันก็เหมือนกันนะฮะท่านต้องมีไลน์กันในการทำงาน นะฮะแล้วถ้ามันเป็นลายลักษณ์อักษรแน่นอนเราก็ถ่ายหนังสือที่เราออกไปส่งเลยแล้วตัวอักษรจริงก็ตามไป ถูกไหมเขาก็จะได้งานปุ๊บทำก่อนไม่ต้องรอ เพราะเราต้องใช้ความเร็วในการทำงานท่านชูนัยพูดดีนะ แกบอกว่าถ้าเป็นคาดการณ์สมัยแกจากบ้านเดินทางมากรมเนี่ยใช้เวลา ครึ่งวัน เพราะมัน30 กิโลเมตรเดี๋ยวนี้ท่านเดินทางมาแค่ครึ่งชั่วโมง มันย่นระยะเวลาไป10 เท่าทำให้ท่านมีเวลาเหลืออีก9 เท่าที่จะไปทำอะไรก็ได้ ท่านพูดดีนะผมฟังวันนี้ที่วันทำบุญกรม นะฮะผมก็จะพูดกับท่านต่อไปเหมือนกัน <laughs> อย่างเงี้ย นะฮะถ้าท่านสามารถเซฟเรื่องเวลาใช้ไอทีมาช่วยทำให้งานมันเร็วเนี่ยท่านก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้เยอะ ถูกไหมฮะไม่ต้องรอ ใช้ไอทีในการทำงานมากขึ้น นะครับ ส่วนทำไปแล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็สะท้อนผ่านทาง พนักงาน ทางผู้ตรวจนะฮะหรือว่าพนักงานจังหวัดมาถึงเราในไลน์ก็เข้ามาได้นะครับ ที่ผมไปสงขลาเมื่อวานมีคนก็บอกว่า นัก พัฒนากรที่เป็นปฏิบัติการใช่ไหมฮะ แล้วก็ อยากเป็น นักวิชาการเพราะมันจะได้ขึ้น C ไปแล้วตอนนี้มันไปตันที่ C4 ใช่ไหม C4 C5 เพราะวุฒิมันไม่ได้ปริญญาตรีใช่ไหมแต่ถ้าทำตามกฎกพเนี่ยมันต้องมาสอบ ใหม่แล้วก็มาสตาร์ทเงินเดือนต่ำ ซึ่งก็ไม่มีใครอยากมา เขาก็ยกเว้นให้เฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับ4อำเภอ ถูกไหมโดยทำผลงานเสนอไปที่กพพิจารณาเป็นรายๆไปถูกไหม เพราะนั้นไม่ต้องรอเลยพรุ่งนี้ทำงานหนักทำให้หมดเลย ทำไปเลย บอกให้มันทำไปเลยส่งไปที่กพเลยแล้วต่อไป มันทำเสร็จแล้วมีจังหวัดอื่นอยากได้บ้างมึงเชิญไปอยู่3จังหวัดนี้
ไป นะครับ
โดยใช้วิธีนี้ก็หมุนได้เนี่ยคุณไปทำครบปีคุณก็ไปได้ ก็ดีเด็กเราก็ไม่ต้องมานั่งเจ็บหัวปวดใจร้องกระดองงอแง ผมก็ดีคนไหนที่ทำได้แล้วอะไรแล้วก็เผื่อแผ่เพื่อนบ้างออกไป ใช่ไหมคนที่ไม่ได้ก็เข้าไป ก็ไปทำผลงานแล้วก็ออกไป ผมว่าดีนะ ทำให้คนอยากไปทำงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นด้วย ใช่ไหมแล้วตั้งใจด้วยเพราะไปมันต้องทำผลงานด้วย ได้ไหมทำงี้ได้ไหม ได้ถ้าทำให้เขาได้ก็ไม่ได้เสียหายเสียหายมันมีผลกระทบอะไรกับกรมไหม มีผลดีนะมันไม่ทำ แม่มันน่าตีหัว อ้าวรับสงขลามาว่าสงขลาอยู่ไหมรับจะทำให้เร็วที่สุดไหนตบมือหน่อยด้วยเฮหน่อยดิสงขลา
บ้าบอ
สงขลาอยู่ไหมสงขลา สอเสือกำลังหาอยู่ เดี๋ยวนี้สัญญาณจะเร็วขึ้นใช่ไหมปรับปรุงแล้วเร็วขึ้นดีขึ้นไหม สงขลาเป็นไงสงขลา
เอาไปแล้ว
มันไปคัดให้เขา
ดีไหมดีไหมเอาเดี๋ยวจะรีบทำให้เลยน้องสองคนเนี่ยดีไหม
ลูกอีปา ลูกว่าเขาคุ้นเดียวนะ
ครับเราจะรีบทำให้นาทวีกับสบ้าย้อยใช่ไหมที่มีติดสองคนน่ะ
ลอง
ชนะนาทวีนะเราจะรีบดำเนินการให้ต่อไปก็จะเปิดอาสาสมัครใครอยากได้ปฏิบัติการมาเป็น นักวิชาการก็เชิญไปอยู่3จังหวัดเลย <laughs> เรามีที่ที่จะทำให้คุณเลย ใช่ไหมโดยไม่ต้องลดเงินเดือนไม่ต้องไปสอบ แต่เอา2คนนี้ไปทดลองเป็นหนูตะเภาก่อนนะว่าเขาจะให้ไม่ให้ แต่เขาบอกว่าหน่วยอื่นให้มาแล้วพวกแรงงานพวกอะไรเนี่ยให้มาเยอะเราก็ทำไปได้เขาบอกมีหลายหน่วยที่เขาให้แล้ว นะครับเราก็ทำได้นะไม่เป็นไรทำให้คนของเราดีขึ้นเราให้ เป็นประโยชน์ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับที่ดีไม่รู้จริง ขอบคุณมากคุณสวัสดิ์ อ้าวต่อไปจังหวัดไหนมีปัญหาอะไรไหมครับที่อยากจะสื่อสารถึงทาง
มีค่าปฏิอยากเป็นสังคมใหม่
ได้
มีค่าปฏิอยากเป็นสังคมใหม่
พวกเรามีอะไร
ขอเขาก็มากับเขา
มีมาก็นักเออ มี ผอให้ประเด็น ต้น ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวที่ตลาด ที่ร้านเกียงค่ะ
ไม่มีอะไรก็ผมจบแต่งานนโยบายแค่นี้นะครับเพราะเรายังต้องเจอกันอีก
พะเยา
ในการประชุมประจำเดือนอีก
ต่อไปลงมา
นะฮะอันนั้นขอเชิญท่านรองรัฐมนตรีครับ
พะเยาไม่มีปัญหา
ต่อไปลงตะเขา